สวัสดีทุกท่านค่ะ มีรถเข้าใหม่อีก 2 คันนะคะ ถึงอู่วันอาทิตย์นะคะ เปิดทุกวันค่ะลูกค้า ถ้าท่านไหนมองหาอยู่แวะมาเยี่ยมชมนะคะ มาจับจองได้นะคะ มีมากมายหลายรุ่นเลย อย่างเช่นวันนี้มีเข้ามาใหม่ 2 คันค่ะ เราเลือกสวยๆมาให้ทุกท่านได้เลือกรับกลับไปใช้งานกันแล้วเนาะ สเปคของ 2 คันนี้ค่ะ เป็นรุ่นเดียวกันคือ Hino Mega หัวแคปค่ะ เครื่องติดรถคู่ตัวเป็น Jo7e นะคะ 210 แรง 5 สูบ คอมเร็วเทอร์โบค่ะ มาสภาพสวยๆเลยค่ะลูกค้า หัวเดิมจากญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นหัวสีขาวล้วนทั้งคันประมาณนี้เลย สภาพสวยเนาะ เดี๋ยวเราพาดูคันแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นหัวสีขาวนะคะ ลูกค้าตัวนี้ โครเมียมติดตัวรถมาก็จะมีเฉพาะซี่กระจังนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแต่งแปลงหน้าเป็นวิกเตอร์ให้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ลูกค้านิยมแต่งแปลงหน้านะคะ ไม่มีผลต่อการตกแต่งอยู่แล้วนะคะ ไม่มีโครเมียมมาเราก็แต่งแปลงหน้าอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็นหัวแคป 7E เดี๋ยวดูภายใน ภายในสะอาดมากนะคะ ลูกค้าคอนโซลถือว่าสวยมากๆด้วยนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดก็ประมาณนี้นะคะ ดูภายใน เดี๋ยวก็มารื้อซักล้างประกอบเข้าให้ใหม่ อันนี้คือคอนโซลหน้าเนาะ สวยๆเลย คัสซีเป็นคัสซีปลายเรียวนะคะ ลูกค้า ความสวยตลอดเส้นประมาณนี้ สีสวยตลอดเส้นนะคะ ตัวนี้เพลาท้ายคันแรกนะคะ ลูกค้า ข้างหลังหัวเก๋งนะคะ เดี๋ยวเรายกหัวให้ดูเครื่องของคันนี้กันก่อนนะคะ คันแรกนะคะ เครื่องยนต์ แดดมากเลยค่ะลูกค้าที่ร้านนะคะ ที่ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เนาะ สภาพเครื่องนะคะ ลูกค้าสวยๆเลย เลือกมาให้แบบ สวยๆนะคะ ได้ให้ลูกค้ามาเลือกรับชมรับกลับไปใช้งาน ตัวนี้เป็น 7E เนาะ ลงสดใหม่ 2 คันวันนี้นะคะ ท่านไหนมองหาอยู่นะคะ มาดูได้นะคะ สภาพสวยๆเลย อันนี้คือข้างล่างหัวเก๋งเนาะ ตัวนี้ เครื่องยนต์ 7E สวยมากๆค่ะ เดี๋ยวพาดูอีกคันหนึ่งกันเลย ลงมาคู่เลยนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆ เดี๋ยวดูหัวเก๋งคันนี้บ้างเนาะ ภายในนะคะ ลูกค้าสวยๆเลย ไม่แพ้กันเลยเนาะ ข้างในหัวเก๋ง เดี๋ยวดูคัสซีนะคะ เป็นคัสซีปลายเรียวเหมือนกันเลย สภาพคัสซีเนาะ ข้างหลังเครื่องยนต์ ยกหัวดูเครื่องคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะ ยกไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวพาดูข้างๆข้างหลังกันบ้างเนาะ ตัวนี้แข้งเครื่องนะคะ ก็แห้งประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า ข้างล่างหัวเก๋งนะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะมาเป็นเกียร์รอบช้าค่ะ ลูกค้า 7E คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาเดินดู สวยๆเลย คัสซีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สวยมากๆนะคะ เพลาท้าย สองคันนี้ก็ลงสดใหม่นะคะ เลือกสวยๆมาให้ทุกท่านได้เลือกรับกลับไปใช้งานกันแล้วค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ชุดแต่งเต็มนะคะ สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ของอู่หรรษาเนาะ วันนี้มีลงสดใหม่2คันนะคะ ให้ทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ